สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok Origin ที่คุ้มกว่าเติมเอง ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน overtopup ตอนนี้ทางร้านของเราก็มีโปรโมชั่นราคาอยู่ สอง โปรโมชั่นนะครับ คือโปรแรกใช้ ไอ ดี Pass โปรที่สองใช้ ยู ไอ ดี ราคาตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ยิ่งเติมมากยิ่งลดมาก overtopup รับเติมเกมมือถือ ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทักเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมโตเกียวช่อง kyoziie1st นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของอ่าระบบรูนนะครับ ที่มันเข้ามาใหม่ได้ประมาณวันหรือสองวันนี้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ระบบรูน อ่าเราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับ ระบบรูนเราหาได้จากอ่าร้าน juperos นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็ได้จากร้านอ่าร้านแคสนะครับอ่าเดมอนช็อปก็มีนะครับผมแล้วก็ร้านอ่าเนียเบอรี่ก็มีนะครับ อ่ารูนของเราก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม แบบนะครับ คืออ่า active active rune ก็คือ active imprint นะครับ build imprint ก็คือ card imprint เพื่อนก็จะเห็นนะครับว่าเป็นอ่าพ่อค้าสไนนะครับ เป็นอ่าเป็นของแต่ละอาชีพไปนะครับ อันสุดท้ายก็คือ passive imprint นะครับผมก็จะ มีด้วยกันอยู่หลายสีเลยนะครับ ก็มีสีทอง สีม่วง สีฟ้านะครับ เป็นระดับระดับไปนะครับ โดยซึ่งความสามารถเนี่ยจริงๆอ่ะไอตัว passive อ่ะเราสามารถใช้ซ้ำได้นะ เช่นอ่ะตัวนี้นะครับ unexpected rescue นะครับผม ก็คืออ่าเมื่อเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะฟื้นฟูเลือดทันทีเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่า max เอช พี ของเรา cooldown หกสิบห้า วิ อันนี้คือสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีม่วงกัน สีม่วงนะครับ ก็คือเมื่อเราอ่าเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะฟื้นฟู เอช พี ทันทีเหมือนกันนะครับ ฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้อ่าสีม่วงมันจะ cooldown ห้าสิบ วินะครับ เนาะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อ่า เฟือง เอ้ย รูนครับ รูน โอเค ยัง ยังนะติดปากอยู่เลยนะครับ รูน ระบบเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามามาดูรูนอันแรกกันเลยดีกว่าที่ผมแนะนำนะครับ เป็นรูนตัวนี้ Ancient Power นะครับ Ancient Power ความสามารถของมันก็คือมันจะบวก damage ให้เรานะครับ all attribute ให้เรา ก็คือ อ่าไม่ใช่เราสิ ให้ทั้งทีมเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ หก วิ โดยมันจะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรว่า cooldown นะครับหนึ่งครั้งสามารถได้อ่าทุกๆได้รับเอฟเฟกต์เนี้ย อ่าหนึ่งครั้งทุกๆหกสิบวินะครับแต่ว่า cooldown มันหนึ่งร้อยแปดสิบดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็เอาไป อ่าสลับกับคนในปาร์ตี้นะครับเช่นเวลาเราล่าบอสใช่ไหมเรากด ดาบเออเรากดตัวเนี้ยนะครับผมมัน cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแต่ว่าอ่ามันอะไรนะติดติด debuff หกสิบวินาที นะครับติด debuff หกสิบวินาทีดังนั้นเพื่อนๆสามารถวนกดกันได้ประมาณสามคน นะครับคนแรกกดปุ๊บติด cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับคนที่สองก็รอร้อย cooldown หกสิบวิหายกดต่อนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับสามคนมันใช้ได้ประมาณสามคนนะครับ cooldown ก็จะวนกลับมาคนแรกพอดี นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเลยก็คือ อ่า rune ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ใช้เหมือนกันเลยก็คือ อ่า Divine Sword นะครับผมก็คือมันจะอ่า summon ไอตัวดาบลงมาปักหัวนะครับอันนี้ก็ใช้ พี วี พี ได้ดีเหมือนกัน นะครับ โอเคอันนี้จะเป็น อันนี้ผมยังไม่มีนะครับเป็น Radiant Guardian นะครับก็คือมันจะสร้าง โล่สร้าง barrier นะครับเป็นวงกลมรอบๆนะ อันนี้ก็ใช้ก็ถามว่าใช้ดีไหมก็ก็ดีเหมือนกันแต่ก็แอบยากนิดหนึ่ง นะครับผมมันแค่กว้างแค่สามเมตรนะครับคือมันอารมณ์แบบ barrier พีชอ่ะถ้าเพื่อนๆเคยเห็นอ่ะเป็น บาซิลิก้าใช่ปะเออเป็นวงกลมวงกลมนะครับสีฟ้า เออตัวนี้มันจะทำให้แบบเพื่อนๆที่อยู่ในอะไรนะขอบเขตวงกลมอ่าสามเมตรนี้นะครับโดน damage เบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสิบวิ นะครับ cooldown ก็เหมือนกันเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเฟืองอาชีพกันดีกว่านะครับผม เฟืองอาชีพนั้นก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็น ต้องบอกว่าถ้าสมมติเพื่อนๆแบบไม่กะเอา ไม่กะเอาอะไรเลยนะครับถ้าไม่กะเอาอะไรเลยไม่เอาของอาชีพเราไม่เอาของอาชีพอะไรเลยก็ให้เพื่อนๆเลือกปลดตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ damage เพื่อนๆก็มาเอา P Attack หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดเป็น Collection Stat นะครับ หนึ่งจุดห้า เปอร์ นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบเฮ้ยเล่นพ่อค้าอ่ะ พ่อค้าทำอะไรได้นะครับพ่อค้าคือมันจะ summon ไอตัว ป้อมนะครับป้อมเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเพิ่มมาสามอัน อ่าจากอันเดิมแล้วก็คือหนึ่งอันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมันจะเพิ่มมาเป็นสามอันนะครับโดยป้อมตัวนี้คือถ้ามันถูกติดตั้งสามอันนะครับคือมันจะได้เป็นไอตัวนี้นะครับ เอส พี ดี กับ damage เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่ออ่าต่อป้อมนะครับ สมมติเราเสกมาสามอันก็เท่าไหร่ สี่ สามสิบสองได้เท่าไหร่อย่างละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าป้อมมันก็มีโอกาสโดนแบบโดนทำลายสูงนะครับเวลาเราไปตีบอสโดน skill หมู่บอสอะไรครับป้อมก็แตกนะครับ โอเคอันนี้มาใน skill ของหมอจริงๆ skill ของหมอผมก็เอาไว้เฉยๆนะครับเอาไว้แบบ เก็บเก็บเวล พี วี พี อะไรเงี้ยพอได้ใช้นะครับแต่เราบอกว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเปลือง passive นะครับที่ว่าเฮ้ยผมแนะนำว่าเฮ้ยอะไรมันควรใช้ นะครับแล้วก็แบบน่าจะแบบดีที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เอาสีทองก่อนแล้วกัน ที่ต้องบอกว่าสีทองเรามีอะไรมันก็ดีหมดนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าอันแรกนะครับ Choice of Fate นะครับ Choice of Fate อันนี้ก็จะเหมือนในตัวนี้นะเพื่อนๆก็น่าจะแบบได้ลองใช้กันแล้วนะครับ สีม่วงก็คือมีทั้งสีม่วงทั้งสีฟ้าเลยก็คือมีโอกาสอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาเพื่อนๆอ่าโจมตีนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ อ่า damage นั้นจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนๆอาจจะเสียเลือดนะครับตาม อ่าเลเวล สีของ rune นะครับห้าเปอร์แปดเปอร์สิบเปอร์ก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ก็สามารถ boost damage ได้นะครับแล้วก็ เวลาเราเสียเลือดอย่างนี้ใช่ไหมเราล่าบอสเนาะอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ priest เรานะครับก็ต้อง heal เก่งด้วย นะครับ อันนี้ก็สามารถทำให้ priest เราทำคะแนน heal ได้ดีขึ้น อันนี้ถ้าแต่ว่าอันนี้ต้อง priest ต้องแบบเข้มจริงๆนะอันนี้ อันนี้ใช้ได้นะครับใช้ล่าบอสก็ดี นะครับ ต่อมาเป็น Chosen One นะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับผมสีทองอันนี้ Chosen One คือ ต้องบอกว่ามันใช้ได้ดีหมด นะครับคือถ้าเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยมันยังมันยังมีข้อเสียนะครับ อย่างน้อยเราก็ควรเลือกอันที่แบบ ยังมีข้อเสียกับเราเลยนะครับ มันก็จะมีโอกาสสูงได้พวก stat พวกนี้นะครับฟื้นฟูเลือด เอส พี ดี วิ่งเร็วนะครับ ทำ damage มากขึ้น สิบเปอร์นะครับได้ได้ได้รับ damage ลดลงอีก สี่สิบ นะครับพวกนี้นะครับ วิ่งเร็ว สิบ นะครับแล้วก็ อ ดับเบิลยู อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาเป็นของ Raging Blood แล้วกันนะครับ เออ stat ปลดล็อกได้ขีด้วยนะครับขีสี่ถือว่าเยอะนะครับ ความสามารถของมันก็คือนะครับก็คือเงื่อนไขของมันคือเราต้องมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันก็บอกว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ เสียเลือดนะครับเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราโจมตีติดคริ นะครับ แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์นั้นเราก็จะคริแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายอ่ะก็คือเราตีติดคริปั๊บ โอเคตั้งไว้เราตีติดคริปั๊บก็มีโอกาส อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็ได้ crit damage เพิ่มขึ้นด้วย สิบเปอร์ นะครับอันนั้นก็เป็นการ boost crit damage ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไป Energy เดินคืออะไรเอ่ย Gain one stack effect ทุกๆหนึ่งครั้ง When during damage consume อันนี้ก็ไม่ดีอ่ะผมว่านะครับ อ่ะมาตัวนี้ Berserk นะครับที่ผมก็แนะนำเลยนะครับทุกครั้งที่เรา ทำ damage นะครับเราจะได้สถานะ Berserk เป็นเวลาหนึ่งวิอันนี้ถ้าเพื่อนๆเล่นพ่อค้าอยู่นะครับหรือรู้จัก rune อ่า Link Portal นะครับก็จะคุ้นเคยกัน เนาะก็คือทุกครั้งที่เราทำ damage นะมันจะได้ effect Berserk อ่ามาหนึ่ง stack ก็คือมันจะมีระยะเวลาให้เก็บหนึ่งวินะครับสูงสุดสิบ stack เมื่อไหร่ที่ไอตัว Berserk เนี่ย ถึงสิบ stack นะครับมันจะแบบถูก consume ถูกเขาเรียกว่าถูกนำมาใช้เป็น อ่าเป็น effect Berserk นะครับก็คือมันจะสามมันจะเพิ่มอ่า damage ให้เรานะครับเพิ่มทั้งกายเพิ่มทั้งเวทนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาห้าวินะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราอยู่ในสถานะ berserk ห้าวิเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บ stack berserk ได้นะครับ ก็คือต้องรอหมดห้าวิไปก่อนเราถึงสามารถเก็บได้ไหม อันนี้ก็เหมือน Link Portal เลยนะครับถ้าใครเล่นพ่อค้าอยู่ก็ก็จะเข้าใจ feel ตัวนี้นะครับสำหรับ rune Berserk นะ เดี๋ยวมาดูนี่สิ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเหมือน ช่วยช่วยแบบเขาเรียกว่าอะไรวะทำให้เราถึกขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเมื่อเรามี เอช พี นะครับเงื่อนไขของมันคือเมื่อเรามี เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลด damage นะครับที่เราได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ damage ที่แรกแหละว่าง่ายๆสมมติเรามีเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราโดน damage ที่แรกไปตุ้มนะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับภายในระยะเวลา สิบวิ อ่า damage ที่ที่เราได้รับอ่ะก็จะลดลงอีก สามสิบเปอร์นะครับอารมณ์แบบ เราโดนตุ้มตุ้มแรกหมื่นนะครับตุ้มต่อไปก็ลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนยิงรัวๆไปก็โดนลดลงนะครับ เนาะอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกๆสามสิบวินะครับ ก็เป็น rune ที่ดีอีก rune หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมาถึงเป็น rune ม่วงแล้วนะครับเป็นอ่า Immortal Body นะครับอันนี้ใช้ใช้ พี วี พี ก็ได้ล่าบอสก็ดีนะครับหลังจากที่เราโดน damage เนาะเราจะวิ่งเร็วแล้วก็ฟื้นฟูเลือดอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆวิเป็นเวลาสิบวินะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งในทุกๆยี่สิบวินะครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันกับ Choice of Fate นะครับผมก็คือเป็นสีม่วงเนาะก็คือสีม่วงก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นอ่า ทำ damage แรงขึ้นแปดเปอร์แล้วก็เสียเลือดมากขึ้นเป็นจากห้าเป็นแปดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามไปตัวอื่นเลยละกัน ไอตัวไหนที่ผมเออไม่ได้แบบอธิบายผมคือในความคิดผมก็คือ ผมคิดว่ามันไม่โอเคเนาะเนี่ยไอตัวนี้สมมติเป็น weakness gate นะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำให้มีแค่ปลดนะครับปลดคีย์ นะครับอันนี้มันเอาไว้ฟาร์มเฉยนะสำหรับผม อันนี้ก็กิวผมพอ test ไว้แล้วว่าเออ ตีมันเป้าเดียวมันไม่ดีตีมันเดียวคือตีบอสนั่นแหละว่าง่ายนะครับเอาไว้แบบจังหวะแบบอันนี้คือ เอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าอะว่าง่ายเออที่เราแบบเปลี่ยนเป้าบ่อยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ Brave Heart Brave Heart สีม่วง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับกับ ไอตัว ตัวไหนวะ นี่ College of Blessing นะครับ แค่ว่าตัวนี้มันจะเป็น อ่า เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขมันจะแบบอันนี้อะไรนะมากขึ้นนะครับจาก เจ็ดสิบ เป็น แปดสิบ นะครับ damage ก็จะอ่ะเป็นขั้นๆไปเริ่มที่ ยี่สิบ นะครับอันนี้ก็เริ่มที่ ยี่สิบ จากเท่าไหร่นะจาก สามสิบ ใช่ปะเอ่ออันนี้ ยี่สิบ เหมือนกันแต่อันนี้ สามสิบ นะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆบอกมาอยู่นะว่าภาษาไทยไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาจะเป็น Deadlock Aurora นะครับ Deadlock Aurora คือ อ่าเมื่อเรา เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะฟื้นฟูทันทีนะครับฟื้นฟูเลือดเราทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเรานะครับโดยเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้ทุกๆ ห้าสิบวินะครับ อืมต่อมา เอ้ยผมพลาดผมลืมแนะนำเฟืองม่วงอันนี้อีกเฟืองม่วงหนึ่งใช่ไหม อ่ะตัวนี้นะครับเป็น อ่า Surging Protection นะครับคือเราจะได้รับโล่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของอ่า Max เอช พี ของเราเป็นเวลา หกสิบ ปีนะครับอันนี้ใช้ พี วี พี ก็ดี นะครับหรือใช้เป็นเก็บเวลก็ได้นะครับเนาะ โดยแบบทุกๆครั้งอะที่โล่ เออแตกนะครับมันจะทำเป็น damage ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ติด slow ด้วยนะครับ นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับใช้ อ่า พี วี พี ก็ดี ที่เหลือมันเป็นรูนค่อนข้างแบบเงื่อนไขค่อนข้างยากนะครับ โอเคสีม่วงก็หมดแล้วนะครับก็ตอบว่าหมดแล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็ต้องเลือกใส่นะครับถ้าเออสมมุติแบบเพื่อนๆเป็นสาย สาย skill อ่ะก็เป็นอ่ะเลือกจากสีทองใช่ไหมก็ Choice of Fate นะครับ Chosen One นะครับ จริงๆใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะเราสามารถใช้เหมือนกันในทุกอาชีพเลยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มทางอ่า P attack แล้วก็ M attack ใช่ไหม นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเพิ่มมาหน่อยเอ้ยสายคีว่าเอ้ยกลัวสายคีว่าอ่ะสายคีก็ใช้อันนี้เพิ่ม เออเพื่อนๆที่เล่นสายคีอยู่ก็สามารถแบบใส่เพิ่มมาอันนี้ได้เลยอยากใส่อันเดิมอยู่แล้วเพื่อนก็สามารถเพิ่มขีตรงนี้มาได้เลยนะครับสายคีก็จะแบบ เออดีขึ้นมานิดนึงนะครับที่แบบคอยมีแบบ ไอตัว rune ที่ support สายคีขึ้นมานะครับได้ทั้งคีได้ทั้งแบบ damage ทั่วไปเหมือนชาวบ้านนะครับคือใช้ได้หมดเลย เนาะ โอเค แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา อะไรนะ เราได้จากไหนบ้างนะ rune ตอนนี้ผมเพิ่งลงไปครั้งเดียวเองนะเพิ่งลงไปครั้งเดียวได้ ได้เท่าไหร่วะ ไปดู ตกอันดับไปยัง ได้แสนสามเองนะครับจริงๆอันนี้เราสามารถคะแนนอะเราสามารถให้ให้เพื่อนแบบในกิลด์แบบช่วยได้นะอารมณ์แบบเอาแบบเอาตาลมาแบกตาลคนนึงแล้วก็แบกแบบ คนมีแบบคนในกิลด์ร้อยห้าสิบคนก็แบบร้อยห้าสิบคนเป็นกิลด์นี้เป็นทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับถ้าถ้าแบบไม่ขี้เกียจ นะครับเขาจะเอาแบบเอาตาลมาแบกให้ได้คะแนนเยอะๆให้ลูกกิลด์ได้คะแนนเยอะๆอะไรอย่างนี้ นะครับก็จะได้ของเยอะๆไปก็จะเติบโตกันไปนะครับถ้าไม่ขี้เกียจนะ โอเค อันนี้ของรางวัลตาม ranking เลยนะครับผม ติด top พันก็ได้นะแต่ว่า อันนี้ top สามร้อยใช่ไหมเดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้อยู่ top สามร้อยแหละนะครับ น่าจะไหว อันนี้ผมยังเหลืออีกรอบหนึ่งเลยนะครับนี่ก็ยังเหลืออีกรอบหนึ่ง เพิ่งลงไปรอบหนึ่งนะครับ รับตัวนี้นะครับเราก็หาได้จากนี่แหละ นี่นะครับ รางวัล เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งผมจะพยายามไปชั้นสี่ได้เพราะว่า รอบล่าสุดก็คือก็คือเกือบชั้นสี่อ่ะเออนะครับ เกือบเกือบนิดเดียวนะครับรางวัล assist ก็มีนะครับเพื่อนๆสามารถไปช่วยคนอื่นลงได้นะครับ นี่ก็เป็นรางวัลรายสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เราสามารถรับได้จากเออซึ่งผมก็เหมาไว้หมดแล้วนะครับ ใช้มูลค่าประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรนะครับไอตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ไอตัวนี้ สองพัน นะครับ ก็ถ้าเหมาหมดก็ สามพันห้าร้อย เพชร ครับ แล้วก็มีในร้านอ่าเนเบอรี่นะครับผม ได้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย แมวนะครับ ถ้าเพื่อนจะเหมาต่อสัปดาห์ นะครับ สามารถใช้อ่า เหรียญแมวเหมาได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ้ย เจ็ดพันห้าร้อย แมวนะครับ แล้วก็ demon เท่าไหร่นะ สามพันห้าร้อย demon นะครับ ยังไงก็ ลองคิดคำนวณดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเอ้ยจะใช้อะไรแค่ไหน จะเปิด อันนี้สัปดาห์เท่าไหร่ แบ่งอย่างละครึ่งไหมนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆเออเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ้ยหาเพชรที่ไหนดี หาแมวที่ไหนดีนะครับ ก็นี่ ตอนนี้เราก็อะไรนะ ได้แบบ ปลด ปลดเลเวลโลกมานะครับสำหรับพอนเทล่าสี่นะครับเลเวลโลกก็จะเลเวลโลกก็จะมากขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถ ไปเติมนี้นะครับโกฟันได้นะครับ เดี๋ยวเลเวลเราจะอัพขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สามารถรับเพชรมาซื้อตรงนี้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการร้าน overtopup กันได้นะครับ ผมรับเติมทุกแพ็คเลยนะครับ ลองสามารถสามารถแวะไปใช้บริการกันได้นะครับ แบบ ไอ ดี Pass ก็มีแบบ ยู ไอ ดี ก็มีนะครับไอตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เองเท่านั้นนะครับ ราคาทั่วๆไปราคาแบบที่เรากดเองมันประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ เหลือตอนนี้เหลือน่าจะประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ถูกกว่าร้อย ร้อยหนึ่งเลยนะ ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ เพื่อนๆเราเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับร้าน overtopup นะครับ ก็โอเคเนาะผมก็แนะนำไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ รูนที่น่าใช้นะครับ ก็อันไหนที่ผมไม่ได้กล่าว ผมก็ถือว่ามัน แต่ว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมมองดูแล้วก็คือเราสามารถใส่ได้อ่า เท่าไหร่นะ passive ใส่ได้สี่อันใช่ไหมแล้วก็ต้องเลือกให้ดี นะครับ อ่ะอันนี้ผมมีอะไรมี Brave Heart มีอะไรมี Deadlock อ่ะมีชอยเมทอันนี้ก็คือเฟืองล่าบอสสำหรับผมเลยนะครับ เนี่ยเด้งเลือดนะครับ อันนี้ก็ตีตีเสียเลือดใช่ไหมอันนี้ก็อะไร อันนี้ก็เด้งเลือดเหมือนกัน อันนี้อะไรอีก อันนี้ก็กันนะครับ ซึ่งเราล่าบอสอ่ะเออเราก็ต้องเจอกับบอสที่โหดๆใช่ไหมเราก็เออช่วยแบบเรากันตายได้ นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เออ buff สลับ buff กับเพื่อนในทีมนะครับสามารถใช้ได้นะครับ ก็โอเคเนาะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคลิปนี้ก็ เออผมก็มาแนะนำในเรื่องของรูนแล้วกันนะครับ ที่น่าใช้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรูนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ โอเค หากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้ในใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็หรือหรือไม่งั้นก็เพื่อนๆก็ทักเข้าไปสอบถาม นะครับในแฟนเพจซึ่งลิงก์ก็อยู่ใน description เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมก็คือร้านอ่า overtopup นะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับร้านนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักใจดีของเรานะครับผม overtopup รับเติมทุกแพ็คนะครับผมมีทั้ง ราคาแบบ ยู ไอ ดี ราคาแบบใช้ ไอ ดี Pass ก็มีนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นออกใหม่มาก็ปังๆเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็แวะไปใช้บริการกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ